สวัสดีครับผมสมชายธรรมใจครับ รักผึ้งรักท่าปลาอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ ชวนเพื่อนๆนะครับมาดู รังผึ้งโพรงป่าครับรังธรรมชาติ ซึ่ง มาสร้างรังอยู่ที่นี่เป็นประจำนะครับทุกปี ปี สองพันห้าร้อย หกสิบ หก ไม่ใช่นะฮะหกห้านะครับผม มา จับ ผึ้งรังนี้นะครับก็ได้น้ำหวานทั้งหมดสิบเอ็ดขวดถือว่ารังใหญ่มากนะครับ เขาจะสร้างไปถึงข้างบนเลยนะครับ แต่ว่าปีที่ผ่านมา หลังจากที่เขาทิ้งรังไปครับก็ เข้ามาอยู่ในช่วงปลายฤดูกาลนะครับก็เลย ไม่ได้ มาจับเอาน้ำหวานนะครับผึ้งรังนี้นะครับอยู่ใต้ถุน ซึ่งเป็นใต้ถุนศาลาการประเรียนที่วัดประชาธรรมนะครับ ทางคณะกรรมการวัดก็ปรับ ใต้ถุนช่วงนี้นะครับเป็นห้องเก็บของ ก็จะมีผึ้งนะครับมา อยู่ตรง มุมห้องทาง ทิศใต้นะครับ เฉียงไปทางทิศตะวันตกนะฮะ นะครับก็อันนี้ก็เป็นทางเข้าทางออกของเขานะครับเขาจะใช้ทางเข้าทางออกเป็น ช่องลม นะครับหรือว่าอิฐ ช่องลมนะครับไปหาทางเดินของเขา จะมีลักษณะสีดำนะครับก็ ยัง ดูเหมือนว่าไม่คึกคักนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้ก็ถ้าท่านไหนที่ ติดตามวงจรชีวิตของผึ้งนะครับก็ถือเป็นช่วงที่ไม่มี น้ำหวานจากดอกไม้นะครับก็เลยไม่คึกคักก็เหมือนเป็นการประคองตัวนะครับ ลองดูใกล้ๆนะครับจะเห็นว่า รังด้านบนที่เขาสร้างขึ้นไปก็ไม่ค่อยคืบหน้านะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยจะเต็มเลยนะฮะเต็มทั้งหมดนี่คือแนวรังเดิม นะครับตอนนั้นผมผมมาจับนี่มีแต่น้ำหวานทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นผึ้งพันธุ์ดีผึ้ง รังขนาดใหญ่ นะครับนางพญาถือว่า เก่งมากนะครับเก่งมากชุดนี้นะครับดูประชากรก็ น่าจะไม่ต่ำกว่า สองหมื่น สามหมื่น ตัวนะครับถ้าดูจากความหนาแน่น นะครับของประชากร นี่ฮะเอ่อพอเราเปิดไฟปุ๊บเขาก็จะมีประชากรส่วนหนึ่งครับไป ตอมที่หลอดไฟครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมก็ จะ ออกจากห้องนี้ไปนะครับ ก็พยายามหมั่นมาเยี่ยมดูเขาครับ ก็ เก็บไว้เป็นผึ้งต้นทุนนะครับ เอ่อ ที่วัดประชาธรรมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ที่ผ่านมานะครับ ก็มีผึ้งอยู่ หลายรังครับ ผึ้งรังธรรมชาตินะครับ หลายรังทีเดียว ทั้งอยู่ในตู้ลำโพง ทั้งอยู่ใน มุมห้องแบบนี้ฮะ ครับ ก็หลายรังก็ถือว่าเป็นที่ที่ปลอดภัยของเขานะครับ เดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาติดตามกันนะครับ